สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน Hello everyone welcome to Tukta หนึ่งศูนย์หนึ่ง Channel นะคะวันนี้ Tukta กับสิมาชี้แจงเรื่องอ่าเมียฝรั่งปากดี เจอ เจอพวกอ่าชั้นสูงเนาะค่ะเนาะเจอพวกชั้นสูงลงโทษเนาะค่ะเนาะอ่าเราก็ยังคิดว่าสิทำคลิปย้ายประเทศกันต่อ ย้ายประเทศกันเถอะดีไหม ยังจะทำคลิปนี้ต่อไปต่อไปอีกไหมนะคะอ่าพวกชั้นสูงเขาเตือนมาเขาถามมานะคะ ว่ายังจะทำอีกไหมเนาะค่ะเนาะอ่าถ้าทุกคนเข้าไปย้อนดูคลิปหลังๆ ก็จะเจอคลิป Tukta ทำคลิปเกี่ยวกับอ่าย้ายประเทศกันเถอะเนาะค่ะเนาะอ่าแต่ Tukta ก็ไม่ได้ใช้ความรุนแรงแล้วก็ไม่ได้เข้าข้างประเทศไหนนะคะ Tukta ก็แค่เอามาแชร์ประสบการณ์ว่าโอเคอ่าเราอยู่อเมริกาอเมริกาเป็นยังไงบ้าง แต่ว่า Tukta ก็ไม่ได้แนะนำเรื่องทำวีซ่าเรื่องอะไรนะคะ เพราะว่า Tukta ไม่ไม่ได้มีความรู้เรื่องทำวีซ่าเพียงแต่ว่าแนะนำเรื่องว่าประเทศอเมริกามีสวัสดิการดีไหมหรือว่าประเทศยุโรปที่อื่นอ่าสวัสดิการดีไหมเนาะค่ะเนาะอ่าผลสุดท้ายนะคะอ่าพวกอ่าชั้นสูงพวกนี้นะคะเขาก็อ่า Tukta มาทำคลิปทำวิดีโอนะเขาก็แบบว่ามาแอบดู Tukta มาดูการควาอ่าความเคลื่อนไหวนะคะ แต่เขาไม่ได้ไปคอมเมนต์ในคลิปของ Tukta นะคะ แต่ว่าก็ก็มีบางท่านที่ไปออกความคิดเห็นในคลิปของ Tukta อยู่นะคะอ่าส่วนอ่าส่วนอ่าพวกกลุ่มชั้นชั้นสูงอ่าเหล่านี้นะคะเขาก็คงจะอยู่สูงจริงๆนะคะเขาก็เลยคอมเมนต์ในใต้คอมเมนต์ Tukta ไม่ได้นะคะ เดี๋ยว Tukta ก็จะเลยเอามาแชร์ แล้วก็เอามาชี้แจงข่าวนะคะว่า หลังจากที่เจอ <laughs> หลังจากที่ที่เจออ่าอ่าเขาเรียกอะไรคลี่ไปแล้วนะคะ ว่ามีความรู้สึกยังไงบ้างอ่ายังจะทำคลิปย้ายประเทศกันต่อ ย้ายประเทศกันหรือยังอ่าย้ายประเทศกันดีไหม ก็ยังจะทำต่อไปอยู่ค่ะ เพราะว่า Tukta คิดว่า Tukta ไม่ได้มาทำแล้วก็ไม่ได้มาพูดอะไรที่มันผิดนะคะ เพียงแต่ว่า Tukta เอามาชี้แจงนะคะ ก็คือเอามาแชร์ประสบการณ์เพื่อนเพื่อนที่เข้ามาในเนี้ยค่ะอ่าเพื่อนที่เข้ามาเอ่อเข้ามาคอมเมนต์ในใต้คลิป Tukta นะคะเขาก็มาแชร์ประสบการณ์ประสบการณ์นะคะ บางท่านอ่าบางท่านเขาก็บอกว่า อาจจะเป็นเนี่ยค่ะ ช่องบางช่องนะคะ ท่านเขาก็บอกว่า โอเคค่ะเขาอ่ะรักประเทศไทย แต่ว่าเขาอยู่ที่เมืองนอก เพราะว่าเขาต้องการทำมาหากินนะคะ เพราะว่าอัตราค่าเงินสูง แล้วก็สวัสดิการดีเขายอมที่จะทำงานที่ต่างประเทศก่อน พอเขาเกษียณเขาก็จะได้insurance นะคะ อ่าที่เมืองไทยหมายหมายถึงว่าถ้าเวลาเขาย้ายกลับไปเมืองไทยนะคะพูดง่ายๆว่าเขารักเมืองไทย เขาถ้าเกิดว่าเขาย้ายได้เขาก็จะยอมย้ายมาเมืองนอกนะคะก็คือย้ายมาทำการทำงานนะคะไม่ได้ย้ายมาแบบเป็นหลักเป็นแหล่งตั้งรากตั้งฐานนะคะอันนี้อ่าเวลาเข้ามาดูคลิปหรือว่าไปดูคลิปอะไรก็ต้องทำความเข้าใจด้วยนะคะนะคะแล้วก็อ่าอีกท่านหนึ่งเขาก็อ่าบอกว่า อ่า อยู่ที่ไหนก็อยู่เถอะค่ะอยู่ที่ไหนก็อยู่ถ้าเกิดว่าให้ให้มีคนที่เรารักอยู่แล้วก็เราอยู่แล้วสบายใจก็ให้อยู่ไปนะคะอันนี้ Tukta ก็มาอ่านคอมเมนต์เพื่อนด้วยนะคะที่ Tukta ลงคลิปย้ายประเทศกันเถอะไปนะคะเนาะก็เอ่อนั่นแหละค่ะกลุ่มชั้นสูงเขาก็บอกว่ายูจะหยุดทำคลิปนี้ไหมจะทำจะหยุดทำวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหม Tukta บอกว่ายังไม่หยุดค่ะยังไม่หยุดนะคะก็ยังจะทำไปเรื่อยๆ Tukta ก็จะพยายามไปหาข้อมูลนะคะว่าเอ่อ ประเทศไหนที่ดีประเทศไหนที่เหมาะถ้าเกิดว่าคนที่สามารถทำวีซ่ามาได้นะคะอ่า Tukta ก็ไปดูมาคร่าวๆนะคะก็คืออ่า อันดับแรกอันดับหนึ่งอันดับหนึ่งเลยนะคะ ก็คืออเมริกานี่แหละค่ะ <laughs> เป็นแหล่งที่ทุกคนจะทำมาเข้ามาเป็นการทำมาหากินมากกว่าค่ะไม่ได้อยู่มาเป็นไม่ได้เข้ามาแบบว่าอยู่เป็นหลักๆเลยนะคะแล้วก็ประเทศที่สองนะก็น่าจะเป็นแคนาดานะคะแคนาดานะคะประวัติการหรือประวัติการหรือว่าอะไรก็ดีนะคะแล้วก็น่าจะเป็นแล้วอีกประเทศหนึ่งก็น่าจะเป็นเยอรมันนะคะเยอรมนีแล้วก็สวิตเซอร์แลนด์นะคะแล้วก็ อ่า Tukta ก็ไม่ได้จำได้แค่สี่ประเทศนี้นะคะที่แบบว่าที่หลักๆที่คนส่วนมากส่วนใหญ่อยากจะย้ายเข้ามาเราเราไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมากนะคะแค่แค่คนกลุ่มหนึ่งกลุ่มที่เขามีเงินเท่านั้นละค่ะก็คือเขาพูดกันเขาอยากย้ายแค่นั้นละค่ะไม่มีอะไรนะคะไม่มีอะไร Tukta ก็ยังจะทำคลิป อันนี้ต่อไปอยู่นะคะก็คือแค่เอามาแชร์ประสบการณ์เสนอไปนะคะอัน <laughs> อ่าแล้วก็ส่วนคนชั้นสูงนะคะเขาจะมาลงโทษ Tukta อะไรยังไงเดี๋ยว Tukta ก็จะยอมรับกรรมไปนะคะยอมรับกรรมไปนะคะแล้วก็อ่าก็จะไม่ดราม่านะคะก็จะไม่ดราม่าเนาะอ่าในเมื่ออ่า กลุ่มชั้นสูงเขามาเตือนแล้วนะคะว่า อ่าเขาก็ไม่ได้บอกว่าจะโน่นจะนี่แต่ว่าก็เจอดีอยู่นะคะก็เจอดีแล้วค่ะใครอยากรู้ว่า Tukta เจอดีอะไรนะคะก็ย้อนเข้าไปดูคลิปอ่าหลังๆคลิปเก่าๆได้เลยนะคะว่า Tukta เจอดีอะไรบ้างนะคะ โอเคค่ะแล้วก็อ่า มีหลายท่านก็เข้ามาอ่า ความเข้ามาออกความคิดเห็นนะคะบางท่านก็บอกว่าอ่าเรื่องการศึกษานะคะการศึกษาก็คือสวัสดิการเรื่องการศึกษาสวัสดิการอยู่ที่เมืองนอกเราจะได้สวัสดิสวัสดิการดีกว่านะคะค่าเราเรียนไม่แพงนะคะโอเคค่ะ Tukta ก็จะมาขอแชร์ประสบการณ์แค่นี้แล้วก็จะมาอ่านคอมเมนต์แค่ สองสาม คอมเมนต์นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวถ้าคลิปหน้าวิดีโอหน้ายังไงนะคะ Tukta ก็จะมาอ่านคอมเมนต์แล้วก็จะมาเล่าประสบการณ์แชร์ประสบการณ์ให้ฟังด้วยนะคะอ่า ก็คืออ่า อันนี้บอกตรงนะคะ Tukta ก็ยังจะทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอ่ะย้ายประเทศกันเถอะ ถึงแม้ว่าพวกคนชั้นสูงเขาจะไม่ชอบเขาจะไม่พอใจนะคะ แต่ว่า Tukta ก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่า เราเกิดอยู่ที่ไหนประเทศไหน ประเทศที่พ่อแม่เราอยู่ เราก็ขอให้เรารักประเทศนั้น แล้วก็เคารพประเทศของเราด้วยนะคะ Tukta ก็เคารพประเทศไทยรักประเทศไทยนะคะ เมื่อ Tukta เกษียณเรียบร้อยแล้วนะคะ Tukta ก็จะย้ายกลับไปอยู่เมืองไทยนะคะ โอเคค่ะ ยังไง Tukta ก็ฝากคลิปฝากวิดีโอนี้ไว้กับเพื่อนๆด้วยนะคะยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Tukta ด้วยนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวก็มาดูกันว่าคลิปหน้า Tukta จะเอาเรื่องอะไรมานำเสนอจะเอาเรื่องอะไรมาแชร์กับท่านผู้ชมนะคะ โอเคค่ะ see you guys next video bye bye เจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกยอดวิว ทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาติดตามนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ